Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV คูประดับพรีเมียมจากเยอรมนีที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถที่ผสมผสานความหรูหราสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวรถคันนี้ก็คือ BMW X6 รุ่นปี 2026 ที่หลายคนรอคอย และแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ ที่ทั้งดุดันสง่างาม และมีความล้ำยุคกว่าเดิม เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่ทุกคนต้องสะดุดตาคือกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW แต่ในรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดเมทริกซ์ที่บางเฉียบ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัยเส้นสายด้านข้างตัวรถถูกออกแบบมาอย่างมีมิติไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าไปจนถึงแนวหลังคาทรงคูเป้ที่ลาดลงอย่างสง่างาม บ่งบอกถึงความเป็น SUV ที่มีสไตล์แตกต่างจากใครล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ตั้งแต่ 21 ถึง 23 นิ้ว ช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ความหรูหรา และความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของ BMW X6 ปี 2026 ยังคงเน้นความดุดัน เช่นเคยไฟท้ายเลดดีไซน์ เรียวยาวแบบ 3 มิติ พร้อมท่อไอเสียคู่ที่เสริมความสปอร์ตได้อย่างชัดเจนกันชนหลังถูกปรับให้มีเส้นสายที่ดูแข็งแรง และมีมิติยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้ X6 คันใหม่ เป็น SUV คูปที่ไม่เพียงแต่หรูหราแต่ยังแฝงไปด้วยกลิ่นอายความสปอร์ตที่ทุกคนต้องเหลียวมอง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความล้ำสมัยเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูง ที่ให้ทั้งความนุ่มสบาย และความหรูหราตกแต่ง ด้วยตะเข็บด้ายที่ประณีตแผงคอนโซลด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอโค้ง Curved Display ขนาดใหญ่ ที่รวมทั้งหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ไว้ ในแผงเดียวกันรองรับระบบ iDrive รุ่นล่าสุด พร้อมการสั่งงานด้วยเสียง Gesture Control และยังเชื่อมต่อสมบูรณ์แบบกับสมาร์ทโฟน ผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แสงไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสาร สามารถปรับได้หลายเฉดสีตามสไตล์ที่ผู้ขับต้องการสร้างบรรยากาศหรูหรา และล้ำยุคเบาะหลังถูกออกแบบ ให้มีพื้นที่นั่งที่กว้างขวางขึ้นแม้ว่า หลังคาจะเป็นทรงคูเป้แต่ก็ยังให้พื้นที่ศีรษะ และขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสารระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bowers Wilkins Diamond ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ พูดถึงเทคโนโลยี BMW X6 ปี 2026 จัดเต็มกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้าระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยเปลี่ยนเลนรวมไปถึงการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่สามารถปล่อยให้รถควบคุมตัวเองได้ในบางสถานการณ์ทำให้การเดินทางในชีวิตประจำวันสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มาดูที่สมรรถนะกันบ้าง BMW X6 ปี 2026 มีให้เลือกหลายขุมพลังไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3.0 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 375 แรงม้า หรือจะเป็นรุ่น V8 4 4 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้พลังมหาศาลกว่า 530 แรงม้า ซึ่งมาพร้อมระบบ M Hybrid ที่ช่วยเสริมแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การออกตัว และการเร่งแซงทำได้อย่างดุดัน นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเชื้อเพลิง และสามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางมากกว่า 80 กิโลเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างราบรื่น และฉับไวส่งกำลังไปยังระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่กระจายแรงบิดได้อย่างชาญฉลาดทำให้การขับขี่ ในทุกสภาพถนนมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกถนนลื่น หรือการขับแบบออฟโรดเบาๆช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension ปรับการทำงานได้ตามโหมดการขับขี่ตั้งแต่โหมด Comfort ที่นุ่มนวลสำหรับการเดินทางไกลไปจนถึงโหมดสปอร์ตที่ให้ความหนึบแน่น และควบคุมได้อย่างมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง สำหรับอัตราเร่งรุ่น V8 Hybrid สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 4.2 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ 6 สูบก็ให้การขับขี่ที่สนุกสนาน และเพียงพอสำหรับผู้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัด ในด้านราคา BMW X6 ปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 5.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจพุ่งไปถึงกว่า 9 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Hybrid และอุปกรณ์เสริมครบครัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับรถ SUV คูปพรีเมียมที่มาพร้อมทั้งความหรูหรา สมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัย สรุปแล้ว BMW X6 ปี 2026 คือการรวมเอาความสปอร์ตความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำอนาคตมาไว้ในรถคันเดียวอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดุดันภายในที่หรูหรา และเต็มไปด้วยความสะดวกสบายสมรรถนะที่เร้าใจหรือระบบความปลอดภัย และเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครัน X6 รุ่นใหม่นี้ จึงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่กำลังมองหา SUV คูประดับพรีเมียมที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณเป็นแฟน BMW หรือกำลังมองหารถ SUV คูปที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวัน และความสนุกในการขับขี่ BMW X6 ปี 2026 คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม